น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้องเหมือนเสียงของมัจจุราชมน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
จากรายงานของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดอ่างทอง มีบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบ หก อำเภอ จำนวน สี่สิบเก้า ตำบล สองร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน สาม ชุมชน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน ประกอบด้วย หนึ่ง อำเภอวิเศษชัยชาญ ได้รับผลกระทบ สิบสาม ตำบล เก้าสิบห้า หมู่บ้าน ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน สอง อำเภอป่าโมก ได้รับผลกระทบ เจ็ด ตำบล สามสิบเจ็ด หมู่บ้าน สองพันหกสิบเก้า ครัวเรือน สาม อำเภอไชโย ได้รับผลกระทบ สี่ ตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน สี่ร้อยสอง ครัวเรือน สี่ อำเภอเมืองอ่างทอง ได้รับผลกระทบ เก้า ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้าน สาม ชุมชน สามพันหกร้อยหกสิบ ครัวเรือน ห้า อำเภอโพธิ์ทอง ได้รับผลกระทบ สิบสาม ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน และ หก อำเภอแสวงหา ได้รับผลกระทบ สาม ตำบล สิบ หมู่บ้าน หกสิบเก้า ครัวเรือน โดยมีเกษตรกรได้รับผลกระทบจากข้อมูลณวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านพืชจำนวน สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย ด้านประมงจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย และด้านปศุสัตว์จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย ทั้งนี้ นายกรวี ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้นำเสนอผลกระทบต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เรียกร้องให้พิจารณาแนวทางการเยียวยาให้เหมาะสมกับผลกระทบที่ประชาชนแต่ละกลุ่มได้รับอย่างรวดเร็ว
ประชาชนฝากผมมาสอบถามมาว่าความช่วยเหลือการเยียวยาสำหรับพืชสวนไร่นาที่เสียหายรัฐบาลจะมีมาตรการอย่างไร เช่นกันกับบ้านเรือนที่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับผลกระทบมากทั้งจังหวัดแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านจะมีมาตรการในการช่วยเหลือให้กับพวกเขาอย่างไร และสุดท้ายนะครับเรื่องของถนนหนทางคูคลองต่างๆรวมไปถึงเขื่อนป้องกันน้ำที่พังเสียหายไปจากน้ำท่วมในปีนี้รัฐบาลจะมีแนวทางในการเร่งรัดช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้อย่างไร
น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว